เครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลจุลจอมเกล้าเนี่ยนะครับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลพิเศษนะครับซึ่งทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับนอกจากความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็จะมีความสำคัญทางด้านของศิลปะที่มีความงดงามนะครับพระบรมสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่5เนี่ยมีความงดงามนะครับลงยาสีชมพูใสงดงามมากนะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้านะครับก็เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อีกตระกูลหนึ่งที่มีความพิเศษแล้วก็มีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์เครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยนะครับจัดสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อพุทธศักราช 2416 นะครับเดิมทีมีพระราชดำริที่จะพระราชทานพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่นะครับด้วยทรงพระอนุสรณ์คำนึงว่าการที่พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีอยู่ในราชสมบัติยั่งยืนตลอดมาเนี่ยเพราะด้วยความจงรักภักดีและการปฏิบัติราชการที่สืบเนื่องต่อเนื่องกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นของพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการทั้งปวงจึงมีพระราชประสงค์ที่จะชุบเลี้ยงบรรดาลูกหลานทายาทของบุคคลที่ช่วยเหลือทนุบำรุงประเทศชาติมาโดยตลอดให้มีความเจริญรุ่งเรืองในราชการสืบเนื่องต่อไปจึงทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าขึ้นโดยมีลักษณะพิเศษนะครับก็คือจะคล้ายๆกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในฝั่งตะวันตกนะครับก็คือผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลจุลจอมเกล้าสามารถรับพระราชทานตราสืบตระกูลจากบิดาได้นะครับทรงคิดคำขวัญจารึกบนดวงตราว่าเราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญนั่นก็หมายความว่าทรงโปรดที่จะบำรุงตระกูลวงของบรรดาข้าราชบริพารที่สืบเนื่องช่วยกันรับราชการฉลองพระเดชพระคุณกันมาในต่อมานะครับก็ขยายขอบเขตการพระราชทานไปยังผู้ทำประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นราชการแผ่นดินแล้วก็ในราชการส่วนพระองค์ด้วยนะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลจุลจอมเกล้าเนี่ยประกอบด้วยชั้นตราเรียงลำดับจากชั้นเริ่มต้นไปสู่ชั้นสูงสุดในแต่ละฝ่ายดังนี้นะครับชั้นผู้ชายนะครับหรือว่าชั้นบุรุษนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นฝ่ายหน้าก็จะมีอยู่2ชั้นด้วยกันก็คือตติยานุจุลจอมเกล้านะครับและตติยะจุลจอมเกล้านะครับอันนี้แล้วแต่กรณีว่าสืบตระกูลมาจากผู้ที่ได้รับพระราชทานตราชั้นไหนอาจจะสืบตระกูลมาจากบิดาที่ได้รับพระราชทานปฐมจุลจอมเกล้าก็ได้หรือว่าถ้าเป็นปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษนี่ก็คือจะได้รับพระราชทานสืบต่อเนื่องไปเลยนะครับลูกชายทุกชั่วชั้นคนเนี่ยก็จะได้รับพระราชทานต่อเนื่องกันไปจนกว่าจะจบสิ้นหาตัวที่เป็นผู้ชายไม่ได้นะครับส่วนพระราชทานสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยปกติก็จะเริ่มต้น ตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับสำหรับผู้ชายก็จะเริ่มจากตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับทุติยะจุลจอมเกล้าทุติยะจุลจอมเกล้าวิเศษปฐมจุลจอมเกล้าและประถมจุลจอมเกล้าวิเศษซึ่งปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษเนี่ยก็จะพระราชทานสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างจากชั้นอื่นๆเพราะว่าทายาทเนี่ยก็จะสามารถได้รับสืบทอดสืบตราเนี่ยสืบตระกูลต่อไปได้นะครับสำหรับฝ่ายในหรือผู้หญิงเนี่ยก็จะเริ่มต้นจะไม่มีการสืบตระกูลทางฝั่งผู้หญิงนะครับแต่ก็จะได้รับพระราชทานชั้นตรานะครับใน3ชั้นตราก็คือจตุถะจุลจอมเกล้านะครับตติยะจุลจอมเกล้าและทุติยะจุลจอมเกล้าซึ่งผู้ที่ได้รับพระราชทาน3ชั้นตรานี้นะครับยกเว้นสตรีในราชสกุลตั้งแต่หม่อมหลวงขึ้นไปจะให้ใช้คำนำหน้านามได้ว่าคุณหญิงนะครับหรือในกรณีที่ไม่ได้สมรสเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นคุณหญิงทั้งหมดส่วนชั้นที่สูงขึ้นต่อไปนะครับก็คือทุติยะจุลจอมเกล้าวิเศษและก็ปฐมจุลจอมเกล้านะครับซึ่งผู้ที่ได้รับพระราชทาน2ชั้นตรานี้นะครับยกเว้นสตรีในราชสกุลตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไปเนี่ยให้ใช้คำนำหน้านามว่าท่านผู้หญิงเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้านะครับก็เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีลักษณะพิเศษนะครับคือใช้พระประมาภิไธยของพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นชื่อเรียกนะครับแล้วก็กึ่งกลางของดวงตราเนี่ยก็จะมีพระบรมสาทิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 เป็นรูปภาพเครื่องหมายแล้วก็ใช้สีวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่5เนี่ยเป็นสีประจำเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับก็เลยถือว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากเครื่องราชอิสริยาภรณ์อื่นๆทุกตระกูลของประเทศไทยนะครับนอกจากที่จะมีเรื่องของการสืบตระกูลแล้วผู้ที่ได้รับพระราชทานตราจุลจอมเกล้าเนี่ยก็จะได้รับพระราชทานเครื่องยศในเครื่องยศนะครับสำหรับผู้ชายนะครับฝ่ายหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มมีเครื่องยศนะครับเช่นตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษก็จะได้ใส่ชุดครุยนะครับปักตาจอจอจอนะครับกาทองคำโต๊ะทองโต๊ะนี่ก็คือเป็นพานแบนเราก็จะเรียกว่าโต๊ะในอดีตเนี่ยนะครับผู้ที่ได้รับตราเนี้ยนะครับในอดีตเนี่ยก็มักจะเป็นขุนนางระดับพระยาเราก็จะเรียกว่าเป็นพระยาโต๊ะทองนะครับส่วนผู้ที่ได้รับทุติยะจุลจอมเกล้ากับทุติยะจุลจอมเกล้าวิเศษเนี่ยก็จะได้รับพระราชทานเครื่องยศนะครับเป็นเสื้อครุยปักจจจนะครับและเป็นสัญลักษณ์ตราของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลจุลจอมเกล้านะครับกาทองคำโต๊ะทองคำคนโททองคำพานรองกระโถนทองคำพานทองคำพ้อนมนดบซองพลูซองบุหรี่ตลับใส่สีผึ้งนะครับมีดด้ามทองจอกหมากทองคำซึ่งในอดีตเนี่ยผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชในตระกูลนี้เราก็จะเรียกว่าพระยาพานทองในสำหรับผู้ที่ได้รับชั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับก็คือปฐมจุลจอมเกล้าและปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษเนี่ยก็จะมีเสื้อครุยนะครับปักจจจเช่นเดียวกันนะครับมีช่วงยศนะครับเหมือนกับชั้นที่ได้รับทุติยจุลจอมเกล้าหรือชั้นที่ได้ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับเพิ่มหีบหมากไม้แดงหุ้มทองคำจะมีหีบหมากมาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ชุดเครื่องแต่งกายเนี่ยในอดีตเนี่ยก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของผู้ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ถึงชั้นเจ้าพระยานะครับที่จะได้ปจเนี่ยก็จะมี มาลาเศร้าสะเทินเสื้อทรงประพาสคอบัวรัดประคตและดาบฝักทองคำนะครับนะคิดถึงภาพของบุคคลในอดีตเนาะที่ได้รับพระราชทานเนี่ยก็อาจจะไปดูภาพเก่าในระดับของเป็นเจ้าพระยานะครับหรือว่าในยุคปัจจุบันคนที่เรารู้จักท่านนะครับอย่างเช่นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยนะครับได้รับพระราชทานปฐมจุลจอมเกล้าท่านก็เคยที่จะใส่ชุดลักษณะนี้อยู่นะครับสำหรับฝ่ายในหรือว่าสตรีเนี่ยนะครับนะคนที่ได้รับจตุตถะจุลจอมเกล้านะครับตติยะจุลจอมเกล้าทุติยะจุลจอมเกล้าเนี่ยจึงไม่มีเครื่องยศนะครับผู้ที่ได้รับพระราชทานทุติยะจุลจอมเกล้าวิเศษขึ้นไปนะครับสำหรับฝ่ายในก็คือผู้หญิงเนี่ยถึงจะมีเครื่องยศก็จะเป็นกาทองคำโต๊ะทองคำหีบหมากทองคำกระโถนทองคำแล้วก็มีผ้าปักทองแล่งสำหรับเครื่องยศของสตรีที่ได้รับพระราชทานปฐมจุลจอมเกล้าเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มขันทองคำ ลักษณะของเครื่องราชตระกูลจุลจอมเกล้านะครับก็จะแบ่งออกเป็นของบุรุษแล้วก็เป็นของสตรีนะครับชั้นสูงสุดสำหรับพระราชทานฝ่ายหน้าชั้นที่ 1 ก็คือประถมจุลจอมเกล้านะครับดวงตาด้านหน้าเป็นแฉก8แฉกลงยาสีชมพูมีรัศมีทองตามระหว่างแฉกมีใบชัยพฤกษ์สองข้างลงยาสีเขียวกลางดวงมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวลงยาสีขาวมีอักษรทองว่าเราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญเบื้องบนนี้มีพระเกี้ยวเปล่งรัศมีลงยาสีเขียวสีแดงสีขาวสีขาวด้านหลังนะครับจะเป็นรูปช้างอัยราพตลงยาสีขาวมีอักษรทองว่าปีรกาเบญจศกศักราช 1235 อันนี้ก็จะใช้ห้อยกับแพรแถบนะครับของฝ่ายหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีองค์ประกอบเยอะนิดนึงนะครับสำหรับปฐมจุลจอมเกล้าจะมีดาราด้วยนะครับดาราก็เป็นรัศมีทอง8แฉกเงิน8แฉกกลางดาราพื้นสีชมพูมีอักษรพระประมาภิไธยจจจทองประดับเพชรนะครับขอบลงยาสีขาบและมีอักษรทองว่าเราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญนะครับขอบเป็นเพชรสรงเงินประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายนะครับในตระกูลปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษจะมีใส่สร้อยลงยาหรือใส่สร้อยทองตัวใส่สร้อยเนี่ยก็จะเป็นอักษรพระปรมาภิไธยจปรไขว้16 องค์นะครับมีดอกบัว16 ดอกสลับกันไปตลอดสายนะครับกลางสายสร้อยเป็นรูปช้างอัยราพตมีจุลมงกุฎรัศมีมีเครื่องสูงสองข้างและมีราชสีห์คชสีห์เชิญนะครับสำหรับห้อยดวงตราแทนสวมสายสะพายกับให้มีแพรจีบสีขาวนอกจากนี้นะครับพิเศษสำหรับปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษเนี่ยก็จะมีดวงตราตติยานุจุลจอมเกล้า1ดวงประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายตลอดเวลาส่วนปฐมจุลจอมเกล้าเนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษแต่ไม่มีดวงตาตติยานุจุลจอมเกล้านะครับชั้นที่2นะครับก็คือทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษนะครับมีดวงตราเหมือนชั้นที่1ห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง5เซนติเมตรสวมคอนะครับแล้วก็มีดาราเป็นรัศมีเงิน8แฉกกลางดารามีอักษรพระปรมาภิไธยจจจทองอยู่บนพื้นลงยาสีชมพู ขอบลงยาสีขาบมีอักษรทองว่าเราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายนะครับสำหรับตราทุติยจุลจอมเกล้าเนี่ยมีลักษณะอย่างตราทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษทุกประการนะครับแต่ไม่มีดาราชั้นที่3นะครับตติยจุลจอมเกล้าวิเศษมีดวงตราเหมือนทุติยจุลจอมเกล้าแต่ย่อมกว่านะครับห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง4เซนติเมตรมีดอกไม้จีบติดบนแพรแถบและมีเข็มทองประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายนะครับตติยจุลจอมเกล้ามีลักษณะอย่างตติยจุลจอมเกล้าวิเศษแต่ไม่มีดอกไม้จีบนะต่างกันแค่มีดอกไม้จีบกับไม่มีดอกไม้จีบนะครับส่วนชั้นสุดท้ายนะครับตติยานุจุลจอมเกล้านะครับมีลักษณะอย่างตติยจุลจอมเกล้าแต่เป็นตราเงินนะสำหรับตราจุลจอมเกล้าที่พระราชทานฝ่ายในนะครับปฐมจุลจอมเกล้านะครับมีลักษณะอย่างปฐมจุลจอมเกล้าของฝ่ายหน้าแต่ย่อมกว่าก็คือเล็กกว่านะครับด้านหลังมีอักษรทองว่ารัตนโกสินทร์ศก112นะครับห้อยกับแพรแถบสีชมพูซึ่งอันเนี้ยนะครับตัวแยกระหว่างฝ่ายหน้ากับฝ่ายในผู้ชายกับผู้หญิงก็คือด้านหลังนี่แหละนะครับของด้านหลังจะจารึกไม่เหมือนกันตราจุลจอมเกล้าของฝ่ายในเนี่ยนะครับก็จะห้อยกับแพรแถบสีชมพูขนาดกว้าง 7.5 เซนติเมตรนะครับสะพายบ่าซ้ายเฉียงลงขวาหรือห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง5เซนติเมตรเป็นรูปแมงปอประดับที่หน้าบ่าซ้ายมีดาราเหมือนชั้นที่1สำหรับพระราชทานฝ่ายหน้าแต่ย่อมกว่าประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายนะครับชั้นที่2นะครับทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษมีดวงตราเหมือนชั้นที่1แต่ไม่ประดับเพชรห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง 7.5 เซนติเมตรสะพายบ่าซ้ายเฉียงลงทางขวาหรือห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง5เซนติเมตรผูกเป็นรูปแมลงปอประดับที่เสื้อหน้าบ่าซ้ายทุติยจุลจอมเกล้านะครับมีดวงตราห้อยกับแพรแถบผูกเป็นรูปแมลงปอเหมือนทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษแต่ห้อยกับแพรแถบสะพายไม่ได้นะครับชั้นที่3นะครับตติยจุลจอมเกล้านะครับมีดวงตราเหมือนทุติยจุลจอมเกล้าแต่ย่อมกว่าห้อยกับแพรแถบสีชมพูกว้าง4เซนติเมตรผูกเป็นรูปแมลงปอประดับที่เสื้อหน้าบ่าซ้ายนะครับชั้นที่4นะครับจตุตถะจุลจอมเกล้ามีดวงตราเหมือนตติยานุจุลจอมเกล้าสำหรับพระราชทานฝ่ายหน้าก็คือเป็นตราเงินที่ไม่ได้ลงยานะแต่กระไหลทองลงยาสีขาบห้อยกับแพรสีชมพูกว้าง4เซนติเมตรผูกเป็นรูปแมลงปอสำหรับประดับเสื้อที่หน้าบ่าซ้ายนะครับสำหรับพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับดวงตราของพระองค์ท่านจะมีความพิเศษก็คือทั้งดาราและสายสร้อยประดับเพชรสำหรับพระบรมราชินีก็จะพระราชทานมีลักษณะอย่างที่พระราชทานแก่ฝ่ายในแต่ดวงตราและดาราประดับเพชรเช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์นะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลจุลจอมเกล้าเนี่ยนะครับเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลพิเศษนะครับซึ่งทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับยุคแรกๆที่ได้จัดทำกันขึ้นเนี่ยก็สั่งทำจากต่างประเทศนะครับมีจากทำจากทั้งเบนซอนลอนดอนหรือว่าห้างในต่างประเทศต่างๆนะครับพระบรมสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่5เนี่ยมีความงดงามนะครับลงยาสีชมพูใส งดงามมากนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยมีการพระราชทานเพิ่มจำนวนสำรับมากขึ้นนะครับเราก็ได้มีการจัดทำขึ้นเองด้วยนะครับแต่ว่าในยุคแรกๆเนี่ยพระบรมสาธิสลักษณ์เนี่ยก็จะหน้าออกจะเป็นทางฝรั่งนิดนึงนะครับเพราะว่าได้ทำมาจากต่างประเทศนะครับนอกจากความสำคัญของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลจุลจอมเกล้าที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็จะมีความสำคัญทางด้านของศิลปะที่มีความงดงามนะครับแล้วก็เป็นเครื่องราชที่สำคัญอีกตระกูลหนึ่งที่มีพระบรมสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 ประดับอยู่นะครับผู้ที่ได้รับครอบครองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีเกียรติอย่างสูงนะครับควรที่จะรักษาให้มีความสมบูรณ์นะครับเพื่อเป็นการสืบทอดศิลปะความงดงามใน ตัวของดวงตราเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในตระกูลนี้ต่อไปครับ